ดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะคะ
เวลา 7:24 นาทีวานนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
ซึ่งวันนี้เป็น
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในพระบรมมหาราชวัง ในการเชิญพระบรมโกศไปในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิตร เมื่อรัฐ สภา เสด็จขึ้นทาง
ในโอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยธรกิติคุณโดยเสด็จในการนี้
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
พร้อมด้วยคุณพลอยไพลินเจนเซ่นและคุณสิริกิติยาเจนเซ่น
ผ่านพระบรมวงศานุวงศ์เข้าไปยัง
ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและเครื่องราชสักการะกราบถวายบังคมพระบรมศพแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นมหาเศวตฉัตร
พุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นมหา
ทรงทอดพระไตร10 ไตรพระสงฆ์10รูปสดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาแล้วทรงทอดพระไตรพระสงฆ์อีกเที่ยวละ10รูปจำนวน2เที่ยวพระสงฆ์สดับปกรณ์ จากนั้นนายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาเลขาธิการพระราชวังเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระราชานุญาตให้เจ้าพนักงานเปลื้องพระโกศทองใหญ่ที่ประกอบพระลองออกมหาดเล็กพระราชพิธีกราบถวายบังคมสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและกราบถวายบังคมพระบรมศพแล้วเข้าไปเชิญเครื่องราชอิสริยยศที่ตั้งอยู่หน้าพระโกศพระบรมศพออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
นี้ด้วยนะคะ ที่หน้าพระ
เจ้าพนักงานสนมพลเรือนตำรวจหลวงและทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์กราบถวายบังคมสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระแสงสักทองเกลี้ยงนะคะ
แล้วกราบถวายบังคมพระบรมศพ เจ้าพนักงานสนมพลเรือนเปลื้องพระโกศทองใหญ่ออกและถวายตาดทองคลุมพระรอง
ก่อนที่จะถึงองค์พระโกศนั้น
ชาวพนักงานประโคมกระทั่งมโหระทึกสังแตรงอนแตรฝรั่งปี่กลองชนะและปี่พาทย์พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมทรง ตำรวจหลวงเชิญพระรองลงจากพระแท่นสุวรรณเบญจดลเจ้าพนักงานสนมพลเรือนเชิญผ้าตาดทองคลุมขณะเชิญพระรองลงจากพระแท่นสุวรรณเบญจดล
บรรเลงเพลงยกศพ
ทหารปืนใหญ่ยิงปืนถวายพระเกียรตินาทีละ1 นัด
ทหารปืนใหญ่ยิงปืนถวายพระ
จนหยุดยิงเมื่อพระโกศทองใหญ่ประดิษฐานที่เกริมบันไดหน้าพระมหาพิชัยราชรถ
ยานมาศ 3ลำคาน ทางด้านของกำแพงแก้วทางด้านทิศตะวันตก
เป็นพระโกศทองใหญ่ที่
ทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เชิญพระรองออกจากพระทวารพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทด้านตะวันตกมีตำรวจหลวงนำแล้วประดิษฐานบนเสลี่ยงแว่นฟ้าทหารกองเกียรติยศพระบรมศพถวายความเคารพวงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี
สร้าง เป็นนาที
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีลงทางบันไดมุกเหนือด้านทิศตะวันตกไปทรงยืน
สูงนั้นมีทั้งหมด
บริเวณ
ที่ศาลาหน้าพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
โดยรอบ หน้า19 ค่ะ
พระบรมวงศานุวงศ์ตามเสด็จ เจ้าพนักงานเครื่องสูงและกลองชนะเชิญพระรองขึ้นพระเสลี่ยงแว่นฟ้าไปที่หน้าประตูกำแพงแก้ว
ดอกไม้เพชรเหล่านี้ประดับลดหลั่นกันตามพระบรมราชอิสริยยศหรือ
ทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เชิญพระรองขึ้นประดิษฐานบนเกยลาเจ้าพนักงานสนมพลเรือนประกอบพระบรมโกศแล้ว
พระยานมาศสามลำคานนั้นก็เป็น พระ มีพนักโดยรอบ 3 ด้านนะครับและมีคานหาม
เลื่อนพระบรมโกศเข้าพระยานมาศสามลำคาญ
พระยานมาศสามลำคานนั้น
ศาสตราจารย์คลินิกประดิษฐ์ปัญจวีนินแพทย์ประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชถวายบังคมแล้วขึ้นประคองพระบรมโกศด้านหน้า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระบรมวงศานุวงศ์ออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาททางเกยลาทรงยืนทอดพระเนตรขบวนพระยานามาสามลำคาญอัญเชิญพระบรมโกศเคลื่อนออกจากเกยลาผ่านประตูศรีสุนทรประตูเทวาภิรมย์ขณะนั้นชาวพนักงานประโคมกระทั่งมโหระทึกสังแตรงอนแตรฝรั่งปี่กลองชนะทหารกองเกียรติยศพระบรมศพถวายความเคารพวงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี เมื่อพระยานามาสามลำคาญเข้าเทียบขบวนพระบรมราชอิสริยยศเจ้าพนักงานเครื่องสูงและกลองชนะยกนพปฎลมหาเศวตฉัตรคันดานกลางกั้นพระบรมโกศแล้วศาสตราจารย์ประสิทธิ์วัฒนาภาแพทย์ประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชขึ้นพระยานามาสามลำคาญ
ประสิทธิ์วัฒนาภา แพทย์ประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ถวายบังคมแล้วประคองพระบรมโกศด้านหลัง จากนั้นเลขาธิการพระราชวังกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระราชานุญาตเชิญเสด็จและยาตราริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศอัญเชิญพระบรมโกศไปยังพระมหาพิชัยราชรถณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามโดยใช้เส้นทางถนนมหาราชถนนท้ายวังถนนสนามชัย
ผ่านการฝึกซ้อม
ระยะทาง 817 เมตร
มาเป็นอย่างดี
เป็นการเดินปกติตามจังหวะเสียกลองมีวงดุริยางค์บรรเลงเพลงหมุนเวียน4เพลงได้แก่มาร์ชธงชัยเฉลิมพลมาร์ชราชวัลลภเพลงยามเย็นและเพลงใกล้รุ่ง
เดินตามนะคะเป็น
โดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
พระนามนะคะสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดบวรนิเวศวิหารนะคะ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
อ่านอภิธรรมนำพระโกศพระองค์กับท่านพลเอกสุรพงษ์สุวรรณอาจท่าน
และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเข้าริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศต่อตามพระบรมโกศยาตราริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศไปยังพระพลายกณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามชาวพนักงานประโคมกระทั่งมโหระทึกสังแตรงอนแตรฝรั่งปี่กลองชนะ เมื่อพระยานามาสามลำคาญเชิญพระบรมโกศถึงพระพลายกหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเสด็จพระราชดำเนินไปประทับบนพระพลายกจากนั้นเทียบพระยานามาสามลำคาญแล้วเชิญพระบรมโกศประดิษฐานณท้ายเกรินบันไดนาคพระมหาพิชัยราชรถ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทอดพระไตรที่ข้างพระบรมโกศบนท้ายเกรินเที่ยวละ 5ไตรรวม4เที่ยว
ที่ท้ายเกรินบันไดนาค แล้วก็จะมีแท่นที่วางพระบรมโกศสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหา
พระสงฆ์สดับปกรณ์แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปประทับบนพระพลายก เจ้าพนักงานภูษามาลาถวายบังคมแล้วอัญเชิญพระบรมโกศเลื่อนขึ้นบุษบกพระมหาพิชัยราชรถ
นะคะใช้สำหรับสมเด็จพระเจ้าอยู่
ประดิษฐานพระบรมโกศในบุษบกพระมหาพิชัยราชรถ
ซึ่งทั้งหมดจากวัดพระเชตุพนวิมล
ศาสตราจารย์คลินิกประดิษฐ์ปัญจวีณินและศาสตราจารย์ประสิทธิ์วัฒนาภาขึ้นพระมหาพิชัยราชรถถวายบังคมแล้วประคองหน้าและหลังพระบรมโกศเลขาธิการพระราชวังกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระราชานุญาตเชิญเสด็จและยาตราริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศพระบรมโกศไปยังพระเมรุมาศท้องสนามหลวงโดยยาตราริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศตอนฉัตรเครื่องสูงหลังและนาฬิวันตามพระบรมโกศชาวพนักงานประโคมกระทั่งมโหระทึกสังแตรงอนแตรฝรั่งปี่กลองชนะ ทหารปืนใหญ่ยิงปืนถวายพระเกียรตินาทีละ1นัดหยุดยิงเมื่อพระบรมโกศประดิษฐานบนพระจิตกาธาน
อิสริยยศนะคะริ้วขบวนที่
นี้สามารถที่จะแบ่งออกเป็น 7 ตอนก็จะเป็นในส่วนของขบวนพระบรมราชอิสริย
เมื่อริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศพระบรมโกศผ่านพระพลายก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เทวาพิทักษ์นะคะ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เข้าขบวนตามพระบรมโกศ
กัลยาณิวัฒนา
โดยใช้เส้นทางจากหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์
ถนนสนามชัย
และครั้งที่
ถนนราชดำเนินใน
ความงดงาม
ถนนเส้นกลางสนามหลวงระยะทาง
สมพระเกียรติ
890 เมตรเดินแบบเปลี่ยนเท้าประกอบเพลงพญาโศกเพลงสรรเสริญเสือป่าและเพลงสรรเสริญพระนารายณ์
ในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
เมื่อขบวนพระมหาพิชัยราชรถส่งพระบรมโกศเคลื่อนถึงหน้าพระพลายกพระที่นั่งสุดไทยสวรรค์ปราสาทณที่นั้นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยธรกิติคุณส่งรอรับริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ยาตราจาก ถนนสนามชัย เข้าสู่ถนน
พระมหาพิชัยราชรถส่งพระบรมโกศเลี้ยวเข้าถนนกลางท้องสนามหลวงทหารกองเกียรติยศพระบรมศพถวายความเคารพวงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีพระพิธีธรรมที่นั่งประจำสร้างทั้งสี่มุมราชวัตรสวดพระอภิธรรมรับ ตำรวจหลวงนำสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
เมื่อวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราชตรง คู่แห่
ขึ้นประทับพักพระราชอิริยาบถ
นายทหารบกนายทหารเรือ
บนพระพลายกนอกราชวัตรพระเมรุมาศ เจ้าพนักงานเชิญเกรินบันไดนาคเข้าเทียบพระมหาพิชัยราชรถแล้วเชิญราชรถปืนใหญ่เข้าเทียบเกรินบันไดนาคเจ้าพนักงานภูษามาลาอัญเชิญพระบรมโกศลงจากพระมหาพิชัยราชรถประดิษฐานบนราชรถปืนใหญ่
จุดชักหนึ่งคนจำนวน 2 ส่งพระบรมศพ
ผู้บังคับการริ้วขบวนสั่งถวายความเคารพทหารกองเกียรติยศพระบรมศพถวายความเคารพวงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี
ยยศ ริ้วขบวนที่ 3
เมื่อราชรถปืนใหญ่เข้าไปต่อกับส่วนหน้าเรียบร้อยแล้วเลขาธิการพระราชวังกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระราชานุญาตเชิญเสด็จและยาตราริ้วขบวนราชรถปืนใหญ่เวียนพระเมรุมาศ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยธรกิติคุณคุณพลอยไพลินเจนเซ่นและคุณสิริกิติยาเจนเซ่นลงจากพระพลายกนอกพระเมรุมาศต่อตามขบวนราชรถปืนใหญ่อัญเชิญพระบรมโกศเข้าประตูราชวัตรทหารกองเกียรติยศพระบรมศพถวายความเคารพวงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีริ้วขบวนราชรถปืนใหญ่เวียนพระเมรุมาศโดยอุตราวัตรหรือเวียนซ้ายเป็นการเดินปกติตามจังหวะเสียงกลองครบ3รอบตำรวจหลวงนำเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระบรมวงศานุวงศ์ขึ้นไปประทับที่พระที่นั่งทรงธรรม
สมพระเกียรติมีความพอเพียงในการตกแต่งนะคะ
เมื่อเจ้าพนักงานภูษามาลาอัญเชิญพระบรมโกศขึ้นพระเมรุมาศถึงพระจิตกาธานแล้ว ปิดพระฉากและพระวิสูตรทหารกองเกียรติยศพระบรมศพถวายความเคารพ วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี หลังจากเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมเปลื้องพระบรมโกศประกอบพระโกศจันทร์แล้ว เปิดพระฉากและพระวิสูตรผู้บังคับการริ้วขบวนสั่งถวายความเคารพ ทหารกองเกียรติยศพระบรมศพถวายความเคารพ วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ทหารปืนใหญ่ยิงปืนถวายพระเกียรติ
สีเหลืองสวยงามและสีทองคำ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นพระเมรุมาศพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมิโชติทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ กราบถวายบังคมพระบรมศพ แล้วเสด็จลงจากพระเมรุมาศขึ้นพระที่นั่งทรงธรรม
สิ่ง ด้วยความจงรักภักดีพระอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
นี้
ก่อนจะเสด็จพระราชดำเนินกลับ ทหารกองเกียรติยศถวายความเคารพ วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี
เวลา 17:17 น.
ติมากรรมสถาปัตยกรรม
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติไปอย่างพระที่นั่งทรงธรรม
และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ พระมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยมีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาต
และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณคุณพลอยไพลินเจนเซ่นและคุณสิริกิติยาเจนเซ่นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องราสยามบรมราชกุมารี และทางประณีตสิ่งเคียงข้างของคนไทยทั้งสี่ด้านนะคะ
โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศ
ก็บรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน
แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสำหรับพระบรมศพทรงธรรมบนพระเมรุมาศจากนั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงศีล สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาสาธพจน์คาถาจบพระสงฆ์50 รูปสวดสาธพจน์จบแล้ว
พระพรหมเมธี
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศ
พระพรหมมุนี พระพรหมดิลก พระพรหมสุธี
ทรงทอดพระไตรถวายพระเทศและพระสวดสาธพจน์16 รูป
พระพรหมเสนาบดี และพระธรรมเจติยาจารย์ค่ะ
พระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกลงจากพระที่นั่งแล้วและทรงทอดพระไตรพระสงฆ์อีกเที่ยวละ17 รูปจำนวน 2เที่ยว
เดช บรมนาถบพิตร ที่อยู่ค่ะ
จากนั้นประทับพระราชอาสน์ที่มุกหน้าพระที่นั่งทรงธรรม
จากนั้นในเวลา
ขบวนผู้แทนจิตอาสาเชิญพานดอกไม้จันทร์จำนวน 33 พานเดินเข้ามณฑลพิธี
สมเด็จ
ต่อจากนั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นพระเมรุมาศทรงหยิบเครื่องราชสักการะจากเจ้าพนักงานพระราชพิธี
ค่ะโดยแบ่งประเภทของงานดอกไม้จันทร์ งานด้านประชาสัมพันธ์ งานโยธา
วางที่พระจิตกาธานข้างพระบรมโกศทหารกองเกียรติยศ
งานขนส่งเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
พระบรมศพเป่าแตรนอนจบแล้วทรงหยิบธูปเทียนดอกไม้จันทร์จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีทรงจุดไฟที่ชนวนตำรวจวังชูถวาย วางที่พระจิตกาธานชาวพนักงานประโคมกระทั่งมโหระทึก สางแตรงอแตรฝรั่ง ปี่กลองชนะและปี่พาทย์วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ทหารกองเกียรติยศ3เหล่าทัพยิงปืนเล็กยาวถวายพระเกียรติ9นัดพร้อมกับทหารปืนใหญ่ยิงปืนถวายพระเกียรติ21นัด หลังจากเสด็จลงจากพระเมรุมาศไปประทับพระราชอาสน์ที่มุกหน้าพระที่นั่งทรงธรรม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี
และสมเด็จพระราชาคณะ10รูปขึ้นถวายพระเพลิงพระบรมศพ จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินนำพระบรมวงศานุวงศ์ท่านผู้หญิงทัศนาวลัยสอนสงคราม และร้อยเอกจิตทัศน์สอนสงคราม ขึ้นพระเมรุมาศถวายพระเพลิง และพระประมุข พระราชวงศ์ต่างประเทศ และผู้แทนรัฐบาลต่างประเทศขึ้นพระเมรุมาศถวายพระเพลิง
นิกรทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศหลายด้าน
โดยในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ มีพระประมุขและพระราชวงศ์เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จมาจาก
ที่ทรงมีต่อปวงประสบกนิก
15 ประเทศรวมทั้งมีประมุขหัวหน้ารัฐบาลและผู้แทนพิเศษอีก 27 ประเทศ
ทรงได้โปรดเสด็จประทับ ณสวนสวรรคาลัย
เดินทางมาร่วมในพระราชพิธี
หลังจากพระประมุข
ต่อจากนั้นประธานองคมนตรี นายกรัฐมนตรี องคมนตรี อดีตนายกรัฐมนตรี ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติประธานศาลฎีกาประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งผู้ตรวจการแผ่นดินประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ในขณะนี้มีพระราชปฏิสันถาร กับพระประมุข ประมุขและพระราชวงศ์ค่ะ ซึ่งพระประมุขประมุขรองพระประมุขพระราชวงศ์ อดีตประมุข
ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และบุคคลสำคัญต่างประเทศนั้นรวมทั้งสิ้น 42 ประเทศนะคะ
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ คณะรัฐมนตรี ทูตานุทูต และผู้นำศาสนาขึ้นถวายพระเพลิงพระบรมศพตามลำดับ เมื่อพระประมุขพระราชวงศ์และผู้แทนรัฐบาลต่างประเทศเสด็จลงและลงจากพระเมรุมาศขึ้นพระที่นั่งทรงธรรมแล้ว
สำหรับรัฐกาตาร์นะคะ เชคซานีบินฮามาดบิน คอลิฟาอัลซานี พระอนุชาของเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์ค่ะ
เลขาธิการพระราชวังเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลเบิกพระประมุขพระราชวงศ์และผู้แทนรัฐบาลต่างประเทศ ในการนี้ทรงมีพระราชปฏิสันถารกับพระประมุขพระราชวงศ์และผู้แทนรัฐบาลต่างประเทศ
เวลา 8:44 นาทีวันนี้
ฉัตรวังเพลิงนั้นเป็น
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ไปยังพระที่นั่งทรงธรรมท้องสนามหลวง ทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นพระเมรุมาศพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
จากนั้น
ประทับพระราชอาสน์ที่ข้างพระจิตกาธานเจ้าพนักงานภูษามาลาเปิดผ้าเยรบับคลุมพระบรมอัฐิ
สงพระบรมอัฐิ ที่ลานพระ
ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะพระบรมอัฐิแล้วส่งพระบรมอัฐิด้วยน้ำพระสุคนเจ้าพนักงานภูษามาลาถวายผ้ายีระบับคลุมพระบรมอัฐิทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสำหรับพระบรมอัฐิบูชาพระสงฆ์ทรงทอดพระไตรสามหาบวางบนผ้ายีระบับคลุมพระบรมอัฐิที่พระจิตกาธานครั้งละหนึ่งไตรพระสงฆ์ขึ้นสดับปกรณ์ครั้งละหนึ่งรูปจนครบ9รูปพระสงฆ์สดับปกรณ์หมดแล้วเจ้าพนักงานภูษามาลาเปิดผ้ายีระบับคลุมพระบรมอัฐิ
งานประณีตศิลป์นะคะ ในการจัดสร้างให้พระโกศนั้นมีความงดงามสมพระเกียรติยศอย่างสูงสุด
ทรงเก็บพระบรมอัฐิ จุ่มน้ำพระสุคนในขันทองคำลงยา แล้วทรงวางในพระโกศทองคำลงยาประดับเพชรจำนวน6พระโกศเจ้าพนักงานภูษามาลาประมวลพระบรมราชสรีรางคารลงในพระผอบโลหะปิดทองพักไว้ในพระเมรุมาศ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าพนักงานภูษามาลา
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระโกศบรรจุพระบรมอัฐิแก่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
อัญเชิญพระโกศภูษามาลา จะได้อัญเชิญ พระโกศพระบรมศพ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงรับแล้วพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญไปบำเพ็ญพระราชกุศลบนพระที่นั่งทรงธรรม
ทางพระราชพิธีถวายพระเพลิง
จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระโกศพระบรมอัฐิ6พระโกศลงจากพระ
ทรงมีความงดงาม
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5นะ
เมรุมาศไปยังพระที่นั่งทรงธรรม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินตามพร้อมด้วยพระบรมวงศ์เจ้าพนักงานภูษามาลาอัญเชิญพระโกศพระบรมอัฐิประดิษฐานในบุษบกเหนือพระแท่นแว่นฟ้าทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและเครื่องราชสักการะบูชาพระบรมอัฐิ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงถวายโตกภัตตาหารสามหาบแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกโตกภัตตาหารสามหาบนอกนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์ทรงประเคน
จากนั้น จะทรงถวายโต๊ะภัตตาหารสามหาบ
เมื่อพระสงฆ์รับพระราชทานฉันเสร็จทรงประเคนเครื่องสังเค็ดพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ลวดลาย ตามโบราณราชประเพณี
ซึ่งประกอบด้วยตู้สังเค็ดหรือตู้ใส่หนังสือประดับด้วยภาพพระราชนิพนธ์พระมหาชนกธรรมาสน์ปาติโมกข์หีบ
เช่นลายกระ
ลำดับนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ปาติโมกข์และพัดรอง แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆ
ทรงพระดำเนิน รวมไปถึงประธานสภานิติบัญญัติ
ถวายพระจีนนิกายและอนุนิกาย
ปรินายก และสมเด็จพระราชาคณะจำนวน9 รูป
ตู้สังเค็ดหรือ
แล้วทรงยืมประเคนเครื่องสังเค็ดแด่พระราชาคณะ31รูปทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกออกจากพระที่นั่งพระสงฆ์30รูปสวดมาติกาทรงทอดพระไตร15 ไตรทรงหลั่งทักษิโณทก
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงทอดพระไตรถวายแด่พระสงฆ์
พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกออกจากพระที่นั่ง
ที่สวดมาติกาค่ะ
และทรงทอดพระไตรอีก15ไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานภูษามาลาอัญเชิญพระโกศพระบรมอัฐิประดิษฐานในพระที่นั่งราเชนทรยานและอัญเชิญพระผอบพระบรมราชสรีรางคารประดิษฐานในพระที่นั่งราเชนทรยานน้อยส่วนพระโกศพระบรมอัฐิอีก5พระโกศ
เรียนอีกองค์หนึ่ง ราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญโดยรถยนต์พระที่นั่งไปประดิษฐานคอยในบุษบกแว่นฟ้าเหนือพระแท่นสุวรรณเบญจดลพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เลขาธิการพระราชวังกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระราชานุญาตเชิญเสด็จและยาตราริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศอัญเชิญพระบรมอัฐิและพระบรมราชสรีรางคารเข้าพระบรมมหาราชวังโดยในเวลา 10:51 น.ได้ยาตราริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศอัญเชิญพระบรมอัฐิและพระบรมราชสรีรางคารจากพระที่นั่งทรงธรรมสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ในพิธีสวนสนามค่ะ ด้วยไม้เป็นแคร่ทึบรองรับพระราชยานค่ะ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เข้าขบวนตามพระบรมอัฐิและพระบรมราชสรีรางคารเข้าพระบรมมหาราชวังทหารกองเกียรติยศถวายความเคารพ
และพระที่ นี้นะคะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีโดยใช้เส้นทางจากถนนกลางสนามหลวงถนนราชดำเนินในถนนหน้าพระลานเข้าประตูวิเศษชัยศรีพระบรมมหาราชวังระยะทาง
เสด็จพระราชดำเนิน
1,074 เมตรโดยการเดินปกติตามจังหวะเสียงกลอง
พระที่นั่งราเชนทยาน
และมีวงดุริยางค์บรรเลงเพลงมาร์ชธงชัยเฉลิมพล
ทรงพระโกศพระบรมอัฐิจำนวน 56 นาย
มาร์ชราชวัลลภเพลงยามเย็นและเพลงใกล้รุ่ง
และคนหามพระที่นั่งราเชนทยานน้อย อัญเชิญพระ
วิทยาลัยมหิดล
เมื่อขบวนพระที่นั่งราเชนทรยานน้อยส่งพระบรมราชสรีรางคารผ่านประตูวิเศษชัยศรีถึงหน้าศาลาสหไทยสมาคม
และยาตราผ่านหน้าศาลาสหไทยสมาคม
จะแยกขบวนไปเทียบที่ประตูเกยหลังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
เมื่อสมัยแรกสร้างนั้นนะคะยังไม่ได้ประดับกระเบื้อง
ราชฐานชั้นนอกทางทิศตะวันออก
และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระบรมราชสรีรางคารโดยพระเสลี่ยงไปประดิษฐานในพระศรีรัตนเจดีย์
ซึ่งก็จะมี
โดยพระที่นั่งราเชนทรยานทรงพระบรมอัฐิเทียบที่เกิดพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทแล้วเสด็จออกมุขตะวันออกทรงรอรับพระบรมอัฐิบนพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาทสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จขึ้นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาททรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระโกศพระบรมาธิขึ้นประดิษฐานในบุษบกแว่นฟ้าเหนือพระแท่นสุวรรณเบญจดลแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและเครื่องราชสักการะบูชาพระบรมอัฐิทรงกราบก่อนจะเสด็จพระราชดำเนินกลับ